โรงเรียนวัดรังงาม การปฏิบัติงานตามจุดเน้น 5 วิถีสู่คุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 1. กิจกรรมเด่น กิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมทักษะชีวิตของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล นักเรียนจะช่วยผู้ปกครองเลี้ยงแพะ ให้อาหารไก่ และเข้าครัวทำอาหาร เมื่อมีเวลาว่างหรือหลังจากการเรียนออนไลน์ ผู้ปกครองจะพานักเรียนเข้าสวนปลูกต้นไม้ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านล้างจานด้วยตนเอง กิจกรรมทักษะชีวิตของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา นักเรียนช่วยผู้ปกครองขอดเกล็ดปลาและตากเกสรดอกบัว เพื่อนำไปขายสร้างรายได้สู่ครอบครัว นักเรียนช่วยผู้ปกครองทำงานบ้าน เช่น ล้างจาน หุงข้าว ทำกับข้าวด้วยตนเอง เด็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านห้วยหินจะชวนกันพายเรือข้ามฝั่งมารับใบงานด้วยตนเองที่โรงเรียน นักเรียนช่วยผู้ปกครองเก็บถ่านบรรจุใส่กระสอบเพื่อนำไปขาย หลังจากที่นักเรียนเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว นักเรียนจะช่วยผู้ปกครองเก็บไม้ไปทำฟืน เพื่อนำไปขายสร้างรายได้สู่ครอบครัว